อ่าทำหมันจะอ้วนไหมคะคำตอบนะคะ ไม่อ้วนไม่เกี่ยวกันนะคะ คืออย่างนี้ มนุษย์เราเนี่ยเขาจะชอบเอาการทำหมันของคนเนี่ยไปโยงกับในในสัตว์นะคะ อย่างเช่นหมาแมวอย่างเงี้ยเวลาทำหมันแล้วอ้วนนะคะ ซึ่งการทำหมันในหมาแมวกับในคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ การทำหมันในหมาแมวเนี่ยเขาถ้าเป็นตัวเมียเขาจะตัดรังไข่หรือว่าตัดอัณฑะนะ ซึ่งไอ้สองสองอย่างเนี้ยทั้งรังไข่แล้วก็อัณฑะเนี่ยเขามีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนนะคะ เพื่อในเพื่อให้เกิดความ alert นะคะ เพื่อ ทำให้เขาเคลื่อนไหวเขาอยากที่จะวิ่งอยากที่จะมีความท้าทายอย่างเงี้ย พอโดนตัดไปแหล่งฮอร์โมนมันหายไปนะเขาก็จะเอาแต่กินกับนอนอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะอ้วนนะคะแต่ว่าในในมนุษย์เราอะเวลาทำหมันอะเราจะไม่ได้ยุ่งกับรังไข่เลยนะคะ ที่เป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนอะเราจะไม่ได้ยุ่งเลย ในผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ไปยุ่งกับในส่วนที่ผลิตฮอร์โมนนะคะ ของผู้หญิงเนี่ยเราจะตัดตรงบริเวณท่อนำไข่แล้วก็ผูกแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีผลกับฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะ ของผู้ชายเนี่ยก็จะตัดตรงท่อนำอสุจินะ ก็ไม่ได้มีผลกับฮอร์โมนที่บอกว่าผู้ชายทำหมันแล้วจะไม่ฟิตไม่ปึงปังอะไรเงี้ยไม่จริงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปยุ่งกับตัวที่สร้างฮอร์โมนเพศชายเลยนะ ของผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจน ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ไม่ต้องกังวลว่าทำแล้วจะอ้วนไหมจะแก่ไหมอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลยนะคะ